ฉะนั้น คุณต้องคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการและก็อยากให้มันเกิดขึ้นไม่ใช่ไปนึกถึงหนี้นะ โอเคไหม นะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าลืมเรื่องเงินไปซะ นะ แล้วก็โฟกัสไปที่ผลงาน ของตัวเอง จงเลือกที่จะ มีผลงาน ที่โดดเด่น สร้างนิสัยใหม่ๆนิสัยคนที่สำเร็จนิสัยคนรวยเขาทำอย่างไร ไม่ขี้บ่นไม่มีข้ออ้างมีแต่ความมุ่งมั่นมีแต่ฉันทำให้มันเกิดขึ้น ตัดสินใจได้แล้ว โอเค มองไปรอบๆห้อง รังเกียจมันซะบ้าง แล้วก็ลุกขึ้นมา โอเคเพราะว่ามันไม่มีใครไปบิ้วคุณได้นะ โอเคไหม วันนี้เรามีโอกาสแล้ว อย่า พอใจ อย่าพอใจ อย่าไปหวังชาติหน้า เข้าใจไหม แล้วคุณก็ไม่ได้เกิด มาเป็นลูกจ้าง ไม่ได้เกิดมาทำงาน คุณมีหน้าที่เดียวคือเกิด มาใช้ชีวิตและมีความสุขในสิ่งที่คุณอยากเป็นการที่คุณจะมีความสุขได้ คือคุณได้เป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็น อยากไปไหนก็ได้มีอิสระ อยากแต่งตัวสวย อยากไปเที่ยวอยากกินอาหารอร่อยอยากอยู่บ้านอยากเลี้ยงลูกอยากทำอะไรก็ได้ที่คุณ อยากจะทำ แต่การจะทำแบบนั้นคุณจะไปต้องมีทรัพยากรหรือว่ามีเงิน ถูกไหมถ้าไม่มีเงิน คุณจะไม่สามารถมีอิสระได้เลย คุณไม่สมควรที่จะตื่นตั้งแต่เช้าถ้าคุณไม่อยากตื่น มันไม่ make sense เลยวันนี้ฉันไม่ได้อยากตื่นแต่คุณต้องตื่นมันไม่ make sense เลย อย่ามีความเชื่อเดิมๆว่าฉันต้องทำงานไปตลอดชีวิตอย่าไปมีความคิดแบบนั้น เรียนรู้ได้แล้ว นะ เข้าใจไหม บางคนทำงานมานานเกิน5 ปี 10 ปี รู้ได้แล้ว เข้าใจไหมถ้าเกิน5 ปีแล้วยังไม่หลุดเนี่ยรู้ได้แล้ว